ข้อปฏิบัติ ห้า ข้อสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ สวัสดีค่ะ Dr.Beenie นะคะ หมอสุรีพร ศรีตั้งรัตนกุลค่ะ หมอก็เป็นหมอที่ดูแลเรื่องผิวพรรณความงามแล้วก็การชะลอวัยค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำข้อปฏิบัติ ห้า ข้อสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ว่าจะดูแลยังไง ข้อหนึ่งล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้สบู่อ่อนๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบว่าสครับหน้าคือการขัดหน้า หรือแบบว่ากลัวไม่สะอาดเอาพวกแบบโทนเนอร์ที่มีแอลกอฮอล์ base มาเช็ดไม่ควร เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้ผิวหนังมีการระคายเคืองมากขึ้นนะคะ ข้อสองอย่าแกะค่ะ อย่าแกะสิวนะคะ อย่ากดนะคะ อย่า บิด squeeze ทุกอย่างไม่ควรนะคะ คือไม่ควรไปบีบกดแกะสิวต่างๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้เป็นแผลเป็น คือสิวเนี่ยรักษาไม่ยากนะคะ รักษาด้วยยาไม่ยากก็หาย แต่การรักษารอยแผลเป็นเนี่ยรักษายากมากค่ะ ใช้ระยะเวลาการรักษาเป็นสิบเท่าของการรักษาสิวเลยนะคะ ข้อสามนะคะ การใช้ยาจาก over counter นะคะ ก็คือสามารถไปซื้อตามร้านขายยาก็ได้ มันจะมียาชื่อ benzoyl peroxide ก็จะเป็นตัวยาละลายหัวสิว ก็สามารถแบบทาบางๆ short contact ก็คือ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ มันก็จะเป็นการลดสิวเบื้องต้นได้ ก่อนที่จะไปหาหมอนะคะ ข้อสี่ควรที่จะสระผมทุกวัน <laughs> คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดต่างๆด้วยนะคะ การสระผมล้างหน้าอาบน้ำสระผม มันก็เป็นการที่ลดความ oily คือความมัน แล้วก็น้ำมันต่างๆนะคะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้าค่ะ ไม่ควรที่จะแต่งหน้ามากเกินไป ยิ่งแต่งหน้าเครื่องสำอางต่างๆมาก มันก็ยิ่งอุดตัน แล้วก็ทำให้สิวปะทุได้ง่ายขึ้น นี่ก็เป็น ห้า ข้อง่ายๆนะคะ การรักษาสิวเบื้องต้น แต่ถ้ามีอะไรก็สามารถ inbox มาถามหมอได้นะคะ ก็ยินดีตอบคำถามทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ